สวัสดีเอฟซี ผู้ติดตาม ผู้ตาเบิ่งลาวพัฒนาเซียนนาดีเนี่ยเนาะ มื้อนี้ปู่ขุนสิได้ของลาวพัฒนาของเซียนนาดีมาแล้วเด้อ วันที่ 11 มื้อนี้ละ วันที่ 11 มื้ออื่นจังสิเป็นมื้อออกเนาะ มื้ออื่น มื้อวันที่ 12 เนาะ มื้อ 11 เป็นวันอาทิตย์อยู่ มื้ออื่นจังสิเป็นมื้อออก แต่ว่าได้มาแล้วพี่น้อง ได้มาแล้ว ของปู่ขุนนั่นปล่อยแล้วเด้อ เพราะว่าปล่อยต่องวดไปเลย ของปู่ขุน เพราะว่าของปู่ขุนได้ มันแตกเด้ อดบ่ได้ อดใจบ่ได้ แตกทั้งบนทั้งล่าง ปู่ขุนแตกตรงๆ 69 56 ของปู่ขุนแตกเลย ปล่อยเลย บ่ยั้ง ของเซียนนาดีหัวตะมาพี่น้อง หัวตะเห็นหัวตะมา ของเซียนนาดีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 9 มิถุนาที่ผ่านมานี่ ของเซียนนาดีหลุด วิ่งกะหลุด จับคู่กะหลุดไป จับคู่ มีแต่คันลาวจัดเลขเคียง ลาวถืกอยู่ดิ ลาวบ่จัดเลขเคียง ลาวจับคู่ธรรมดา เซียนนาดีคันจับเลขเคียงมาคือ มันก็สิมีอยู่บ่กี่ตัวเนาะ ของลาวจับเลขเคียงก็สิมี 1 มี 4 มี 1 มี 4 มี 5 มี 6 มี 8 มี 1 มี 2 มี 4 มี 5 มี 6 มี 8 มี 9 คันลาวจับเลขเคียงยาว จับเลขเคียง จับเลขวิน ให้เอฟซี เอฟซีก็สิเข้าคู่หนึ่ง คือ 65 เนาะ แต่ว่าลาวบ่จับ ลาวบ่จับเลขวิน มันก็เลย เอฟซีก็เลยบ่ได้เข้าวิน คันผู้วินเป็นก็จับออกไปวินเอาก็ได้ดอกว่า คันผู้เซียนอีหลีผู้เก่ง จับออกไปเข้าวินก็ได้ แต่ลาวบ่จับเลขวินให้ ลาวก็จับเป็นคู่คือเก่านั่นน่ะ ลาวมาเที่ยวนี้ลาวก็จับเป็นคู่คือเก่า แต่ลาวก็บ่กลมคือเก่านั่นล่ะ ปล่อยธรรมดาธรรมชาติไปเลยคือเก่า ปู่ขุนเอามา ก็สิเอาตามลาวเขียนลาวบอกมานั่นล่ะ บ่เอาของลาวไปบิดหน้าบิดหลังดอก เพราะว่ามัน ลาวสิว่าให้ว่าเอาเลขลาวไปตกแต่งเนาะ เอาคือเก่าของลาวนั่นล่ะ เขียนมาจั่งใดก็ไปจั่งซั่นล่ะ เอฟซีติดตามเอาก็ คันสิเข้าวินก็จับในกลุ่มเพิ่นจับคู่ไว้ มันเลขมันแยกกันอยู่ คันจับเป็นเนาะ คันจับบ่เป็นก็จับเอาตามคู่นั่นล่ะ เอาแต่ตามคู่เพิ่นจับมานั่นล่ะ เพิ่นก็ให้มา ห้าคู่บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่ กันสองคู่ เป็นเจ็ดคู่นะพี่น้อง เลขกันมีสองคู่ บ่มีสามตัวเด้อของเพิ่นเด้อ บ่คือปู่ขุน ปู่ขุนจัดสามตัวให้อยู่ สามตัว สี่ตัว สี่ตัวบ่ค่อยจัดเลยนี่ แต่สามตัวก็ออกยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนก็ได้ แต่ว่าสองตัวมาตรฐานอยู่ สองตัวก็วิ่งอะ สองตัวคือวันที่ 9 นั่น แต่แค่นี้แหละล่ะพี่น้องเอฟซี ผู้ใดติดตามก็เห็นเนาะ 69 กับ 56 อะ 69 กับ 65 เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ของเซียนนาดีเด้อ มาแล้ว มาแล้ว จัดให้พี่น้องเห็นแล้ว เซียนนาดี เอาไว้ซำนี้ เขียน เอาลงมาต่ำเลย มันก็บังกล้อง กล้องหนึ่ง เอฟซีก็บ่เห็น ยืดก็เบิ่งอยู่ นำตามเบิ่งอยู่ เอาวิ่งก่อน วิ่งก่อน เอาวิ่งขึ้นก่อนเลย จัดวิ่ง จัดวิ่ง วิ่ง 7 กับ 8 วิ่ง 7 วิ่ง 8 รูด รูด มันยังดอกแมวน้อยนี่ก็ยังกลับไปกลับมาอยู่ กินข้าวอิ่มแล้วบ่แม่นบ่ เออ ข้าวอิ่มแล้วตัว วิ่ง 7 วิ่ง 8 จับคู่ เอาตามเพิ่น เพิ่นปล่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ ตามเพิ่นจัดมา จับคู่กัน 75 75 85 85 86 86 86 76 76 65 ตัวเก่าเพิ่นว่าประมาทบ่ได้ บางเทื่ออาจสิกลับมาตัวเก่าเพิ่นว่าเนาะ ในดุลพินิจของเพิ่น เพิ่นว่าตัวเก่าอาจจะกลับมา อาจจะมา ก็บ่แน่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ประกัน เพิ่นก็บอกมาว่า อาจสิกลับมาตัวเก่า มานี่ก็ตัวกัน อันนี้ขีดไว้ก่อน จังขีดไว้ก็ได้ดอก ขีดจ่อๆ ไว้ก่อนเนาะ เพิ่นว่ามีตัวกันสองตัวเด้อ ขีดไว้นั่นล่ะ จังสิเข้าใจเนาะ ขีดไว้ซะเกิน มันสิบ่เข้าใจ ตัวกันเพิ่นมีสองคู่ กัน ตัวกัน กัน ตัวกันกะ ตัวกันสองคู่ กัน เลขเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ เลขเบิ้ลคือตัวกันของเพิ่น 55 กันเบิ้ล แปลว่ากันเบิ้ล 55 66 55 66 ตัวกัน เที่ยวนี้เพิ่นมาหน่อยคู่ เที่ยวก่อนนี่มัน 10 คู่ 10 คู่บ่ 10 เที่ยวก่อนก็มีบ่หลาย เที่ยวก่อนมาแปด เที่ยวนี้มาเจ็ด บางเที่ยวก็มา 10 กว่าก็มี แล้วแต่เพิ่นสิคำนวณเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นคำนวณเข้ามาได้จังใดกะ เพิ่นก็เอามาจังซั่นล่ะ ปู่ขุนเป็นผู้จัดมาให้เด้อ เซียนนาดีปล่อยมา ปู่ขุนก็จัดตาม ปู่ขุนก็เอามาให้พี่น้องได้เห็น อันนี้เบอร์โทรของปู่ขุนเด้อนี่เด้อ เบอร์โทรปู่ขุน 063 0 9 1 7 7 เอาลงมา เพื่อให้ว่าเอฟซีผู้ใดมีของดีๆ มีโตเด็ดๆ โทรมาบอกปู่ขุน ปู่ขุนสิเป็นสะพานบุญต่อให้เด้อ เป็นแอดมินให้ 7758 หาเสียผู้ใดมีเลขเด็ดๆ ส่งมา 758 ปู่ขุนสิเป็นสะพานบุญต่อให้ เป็นแอดมินให้เด้อเลข บ่ว่าสิเป็นของฮานอย ของลาว ของรัฐบาล ส่งมาเลย เพราะว่าของปู่ขุนเองก็มีฮานอย มีลาว มีลาวพัฒนา มีลาวสามัคคีเด้อ ของปู่ขุนมีสองลาวเด้อ ลาวรายวันของปู่ขุนก็มี ผู้ใดติดตาม ผู้ใดลุ้นลาวรายวันอยู่ก็เข้ามาลุ้นของปู่ขุนนั่น ลาวสามัคคี ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP ลาวสตาร์ VIP มีคู่มื้อพี่น้อง ผู้ใดติดตามลาวกลุ่มนี่ ลาวรายวันนี่ อยู่ของปู่ขุนเด้อ เข้ามาเบิ่งช่อง 16 พารวย Channel กับช่องตาขุนพารวย มีคู่มื้อ มื้อคืนวันที่ มื้อคืนนี่กะ เขาได้สามลาว สี่ลาวพุ้น มื้อคืนได้ทุกมื้อ ได้ทุกมื้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง คันผู้ใดเล่นสนใจทางลาวรายวัน เล่นของรายวัน จับรายวันอยู่ก็เข้ามาเบิ่ง เข้าเบิ่งฮานอยกับลาวสามัคคีของปู่คือต่อกันเลย จบฮานอยแล้วก็เบิ่งลาวสามัคคีต่อ ลุ้นกันต่อเลย ทุกมื้อรวยรายวันเด้อ ของปู่ขุนมี ให้เข้าใจ อ่านมื้อนี้กะประกาศโตเด่นๆ ดังๆ ให้เซียนนาดีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ แต่เพิ่นบ่ให้เลขวินเลขเคียงมาเด้ เพิ่นจับคู่มาให้เลย ตัวกลมตัวเด่นก็บ่มี สามตัวก็บ่มี เอาเริ่มเขียนเลขวิ่งให้เพิ่น วิ่ง วิ่ง 7 กับ 8 เด้อพี่น้องเด้อ รูดนี่ รูด 7 รูด 8 รูด 7 รูด 8 มันมีเลขกันสองคู่ ของเซียนนาดีวันที่ 12 วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนเนาะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เบิ่งเอาดีๆ เด้อ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งไว้เด้อ ยามปู่ปล่อยก็สิได้เห็นโลด ว่าปู่ปล่อยอันใดของไทยของลาวของฮานอย ก็ได้เปิดเบิ่ง คันเบิ่งฮานอยก็เข้าเบิ่ง เบิ่งลาวก็เข้าเบิ่ง เบิ่งรัฐบาลก็เข้าเบิ่ง มื้อนี้ของลาวพัฒนาเด้อ ของวันที่ 12 มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 10 บ่แม่นบ่ มื้อนี้ 10 10 หรือ 11 วันที่ 11 มื้อนี้ มื้ออื่น มื้ออื่น ของมื้ออื่น ของวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนเนาะพี่น้อง 2566 ส่งมาแล้ว ปล่อยออกแล้ว ของเซียนนาดี ของปู่ขุนปล่อยไปตั้งแต่วันที่ 10 พุ้น ปล่อยก่อนเลย เพราะว่ามันแตกทั้งบนทั้งล่างของปู่ขุนก็เลยปล่อยเลยอดบ่ได้ เห็นแตกดีใจ เห็นเลขแตกทั้งบนทั้งล่าง ทั้งสองตัวเลย บ่แม่นตัวกลับซ้ำ ตัวตรงๆ เลย ตรงๆ เลย 69 65 เลย เลยปล่อยเลยอดบ่ได้ ปล่อยต่อเลย อันนี้ของเซียนนาดีพี่น้อง วันที่ 12 มิถุนายน 66 วันจันทร์ที่สิถึงนี่ล่ะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์แล้ว เพิ่นจับคู่ให้มากะ เพิ่นบ่มีเลขเคียง บ่มีเลขสามตัวเด้อ เข้าใจเด้อ เพิ่นจับคู่ให้ เลขกลมเพิ่นก็บ่กลม จับคู่ให้ 75 85 86 76 65 เลขวิ่งให้รูดเอาเลย 7 กับ 8 แล้วก็ตัวกันเพิ่นมีเลขเบิ้ล เลขกันคือเลขเบิ้ลสองคู่คือ 55 66 นี่คือของเซียนนาดี ส่งมา ปู่ขุนก็จัดไปให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นเนาะ ไผมาเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปู่ขุนแหน่เด้อ ปู่ขุนติดตามให้ตลอดนั่นล่ะ ของเซียนนาดี ของลาวก็หัวตะหลุดนี่ล่ะ ทุกเที่ยวลาวก็แตกมาตลอด เข้าตรงๆ ก็มีของลาว เพิ่งสิมาหลุดวันที่ 9 นี่ล่ะ หลุดทั้งวิ่งทั้งนั้นทั้งทุกตัวนั่นล่ะ บ่เข้า มื้อวันที่ 12 นี่ บ่แน่แล้วอาจสิเข้าของลาวก็ว่าบ่ได้เนาะ ให้พี่น้องเอฟซีเอาไปพิจารณาเด้อ เบิ่งเด้อ ตัวใดมักก็จัด ตัวใดขัดก็ผ่าน ปู่ขุนก็ติดตามมาให้แล้วเรียบร้อย ให้ทุกคู่ทุกคนพิจารณาเอา มักตัวใด มักตัวใด ชอบตัวใดจัดเลย ขัดตัวใดก็ผ่านไป ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน วันที่ 12 ลาวพัฒนารวยๆ ให้พี่น้องทุกคนอยู่สุขสบาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดี